ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่6ไม้นะคะ ความสัมพันธ์ในคลิปนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ คืออยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะคะ ต่อมาค่ะ 7 เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย Queen of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่นะคะ กวางคิดว่า ในช่วงเวลาระยะเวลาเนี้ย การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นเลยแหละ นะคะ ใครที่มีโครงการมีโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จ อยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ สมองกำลังแล่นเลย มีไฟที่อยากจะทำนู่นทำนี่นะคะ ถ้าใครที่อยากจะพัฒนา skill ในด้านต่างๆ ภาษา skill ช่างหรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถไปเรียนเพิ่มได้เลยนะ ไปเรียนแล้วก็มีโอกาสที่จะจบแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย กวางคิดว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบที่พัฒนาช้าก็ได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาให้แก่กัน ตัวคุณอาจจะไม่มีเวลาให้เขาก็ได้ หรือว่าตัวเขาอ่ะอาจจะไม่มีเวลาให้คุณก็ได้เนาะ ว่างก็มาคุยกัน ไม่ว่างก็คือทำงาน มันก็ทำให้การพัฒนาทางด้านความรู้สึกอ่ะมันช้าลง นะ ไม่ค่อยโรแมนติกกัน ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ต่อติดยากแบบนี้นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะคุยมาเป็นระยะเวลานานละ 5 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันสักทีนะ เขาก็อ้างแต่ว่าเขาทำงานนะคะ พยายามที่จะสร้างความมั่นคงนะ สิ่งที่กวางพูดไปมันสามารถสลับฝั่งกันได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ยังไม่ให้ความชัดเจนกับเขา เพราะว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของงาน เรื่องของ activity ต่างๆก็ได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วค่ะ ก็ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนั่นแหละมันอาจจะเป็นในช่วงแบบขาขึ้นนะคะนะขาขึ้นก็เลยต้องรีบตักตวงก็เป็นไปได้นะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจให้กันและกันนะคะดังนั้นนะคะก็ถ้ารู้แบบนี้เนาะเราก็หาเวลาค่ะพยายาม สวีทหวานกันบ้างนะคะเติมเต็มกันบ้างนะคะเพื่อจะได้ไม่ห่างเหินกันเกินไปเนาะความสัมพันธ์มันจะได้แบบ smooth นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้ค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ นะต่อมาค่ะเป็นไพ่ Temperance ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะมามาไปไป บล็อกไม่บล็อกนะคะ อาจจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะก็อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนเนี่ยอย่างที่วังบอกไปอาจจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องงานหรือ activity อื่นๆนะคะนะพอว่างก็มาเจอกันไม่ว่างก็คืออยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาช้านะคะหรือที่ไม่ชัดเจนก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณอาจจะยังไม่ไว้ใจเขาสักเท่าไหร่ก็ได้ค่ะยังรู้สึกว่าเขาเนี่ย3 วันดี4 วันไข้ เดี๋ยวก็พึ่งพาได้เดี๋ยวก็พึ่งพาไม่ได้นะคะมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะดังนั้นก็ต้องพยายามปรับตัวนะคะพูดคุยกันเยอะๆนะคะ ส่วนใครที่ห่างหายกันไปกวางคิดว่าก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ ติดต่อกลับมาครั้งนี้นะก็ด้วยความคิดถึงด้วยแหละค่ะ แล้วก็เป็นการคุยเป็นแบบเรื่อยๆนะคะนะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่8ดาบนะคะ The Moon ค่ะแล้วก็ตามด้วย5ถ้วยนะคะ บางคนก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์ที่มัน on on off off เนอะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปว่างเมื่อไหร่ก็มารู้สึกไม่โอเคเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีอ่ะคุณก็ให้โอกาสเขาอยู่เรื่อยๆก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะออกกับความสัมพันธ์นี้มาได้เลยเนอะแบบเราอาจจะใจอ่อนนะคะ หรือไม่ค่ะตัวคุณนั้นอาจจะกลัวก็ได้นะกลัวการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเบื่อกับการเริ่มต้นใหม่ เบื่อแม้กับการที่จะต้องแบบไปเริ่มต้นทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งว่าเธอชื่ออะไรเธอทำงานที่ไหนนะอาจจะเบื่อแบบนี้ก็ได้นะคะก็เลยแบบอยู่เฉยๆถ้าความสัมพันธ์ในปัจจุบันมันดีเดี๋ยวมันก็ดีเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic เหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ นะ ความลับยังไงใช่ไหมคะอย่างเช่นนะคุณสองคนทำงานที่เดียวกัน นะก็ไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้อาจจะเป็นเพราะ policy บางอย่างของบริษัทนะคะหรือการที่เขาไม่เปิดเผยเราไม่เปิดตัวเราอาจจะเป็นที่ตัวเขาเองค่ะ เขายังไม่เคยพาเราไปรู้จักกับเพื่อนของเขา ไม่รู้จักสังคมของเขานะมันดูลึกลับซับซ้อนมากนะคะบางทีตัวคุณก็สงสัยในตัวเขาว่าเขาจริงจังหรือเปล่า นะก็อาจทำให้ตัวคุณเนี่ย ยังไม่อยากจะชัดเจนกับเขาก็ได้นะ นะยังไม่ไว้ใจ ยังรู้สึกว่าเฮ้ย3วันดี4วันไข้เนาะนะมาวันนี้ดูจริงจัง ถัดไปอีกวันก็ ทำไมหายอะไรแบบนี้นะคะมาไม่หายนะกวางก็เชื่อเลยอะค่ะว่าถ้าณตอนนี้ คนที่คุณนึกถึงอยู่หายไป เดี๋ยวเขาก็ วนเวียนกลับมาค่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีไพ่ของการกลับมาค่ะนะมันมีไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะคะถ้าเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาโดยตรง เขาจะมาส่องค่ะนะคะหรือว่ามีความคิดถึงอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับเรานะคะใครที่ยังไม่ได้บล็อกกันนะก็ไม่แน่เขาก็อาจจะมาส่องคุณหรือว่าถามข่าว ตัวคุณเกี่ยวกับเพื่อนของเขาก็ได้ไม่ใช่ตัวของคุณ <laughs> ถามเกี่ยวกับคุณกับเพื่อนของเขาก็ได้นะคะนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะ Justice ค่ะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะ The Lover ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะ พอคิดว่าการกลับมาครั้งนี้หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในเดือนนี้นะคะจะดีขึ้นนะอย่างที่เราบอกกันไปเนอะในสถานการณ์ความรักว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนบ้างพูดคุยกันเยอะๆมีความโรแมนติกบ้างนะคะถ้ามีเหล่านี้แล้วอะ ความสัมพันธ์ของคุณอะจะดีขึ้นแน่ๆนะคะจะดีขึ้นแน่ๆเลย เนี่ยมันจะมีไพ่ Lover อยู่ก็คือต้องมีการใกล้ชิดกันนะพูดคุยกันนะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ นะมันก็จะดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน stable ไปอย่างมั่นคงนะคะ ขอกวางดูเพิ่มหน่อยนะคะว่ามีอะไรอีก7ไม้ค่ะ แล้วก็5เหรียญค่ะไพ่บอกว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องราวในอดีต นะคะ บางทีกวางก็เข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่ชอบรื้อคุ้ยเรื่องของอดีตเนาะเอาเรื่องอดีตมาพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเก่าหรือเรื่องเก่าๆนะคะเอามาเบลมเราอะไรเงี้ยนะ พยายามอย่าไปคิดเยอะอย่าให้เรื่องราวเหล่านั้นน่ะมากระทบกระเทือนจิตใจเรา Be strong นะคะนะอย่าไปสนใจค่ะนะก็ให้ไอสิ่งที่มันเป็นด้านลบอะทิ้งมันไปนะคะนะทิ้งมันไปไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่เลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปรู้สึกแย่หรือรู้สึกเสียใจถ้าเราอยากที่จะประคองความสัมพันธ์นี้เราก็อาจจะใส่ความเป็นด้านบวกของเราอะไม่ใช่จะบวกกันนะแต่หมายถึงว่า ความด้านดีของเราความอ่อนโยนของเราให้กับเขาก็ได้นะคะ นะกวางคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะกวางขอดู ความคิดของเขาในตอนนี้หน่อยนะคะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ3ดาบค่ะ รู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่างรู้สึกเสียใจอะไรกับอะไรบางอย่างนะคะ The Fool ค่ะนะหรือไม่เขาก็รู้สึกที่ทำให้คุณเสียใจนะคะหรือบางทีอะค่ะ เขาอาจจะยังปล่อยวางในเรื่องของความรักเก่าๆไม่ได้นะก็คือมีปมอะ มีปมนะ พอมีปมแล้วก็อาจจะ เอาเรื่องราวไม่ดีเนี่ย ที่เขาเคยมีในอดีตอะมาวัดกับเรานึกออกไหม มาคิดว่าเราจะเป็นคิดว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่ราบรื่นนะคะแต่กวางอยากจะบอกเลยอะว่าเราจริงๆแล้วถ้าเรา มีคนใหม่เนอะเราไม่จำเป็นต้องเอาความรักเก่าๆอะมาเปรียบเทียบกับคนใหม่มันก็จะดูไม่แฟร์กับคนใหม่ เนาะ เราไม่จำเป็นต้องเอาความผิดหวังในอดีต มาเหมือนแบบ ว่าคนใหม่เนี่ยจะต้องทำไม่ดีแบบนี้หรือเปล่าเลยเงี้ย เรารู้สึกว่า มันกวางคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนใหม่นะคะนะให้โอกาสเขาหน่อยนะอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ มาดูมุมมองของเขาไม่ใช่มุมมองสิความคิดของเขาต่อเนอะ เมื่อกี้ The Fool ไปแล้วใช่ไหมคะ King of Swords ค่ะ เขามองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีกำแพงนะไม่ใช่แค่เราที่มองเขาว่าเขามีกำแพงเข้าถึงยากลึกลับซับซ้อนนะคะ ตัวเขาเองก็มองเราอย่างนั้นเช่นเดียวกัน แสดงว่าขาดการพูดคุยเนาะ ตัวเขาว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากที่จะเอา ความรู้สึกไม่ดีเรื่องราวทะเลาะกันน่ะ ไม่อยากให้คุณไปคิดเยอะคิดมากอยากให้คุณให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไม่ใส่ใจได้ไหม นะคะ แต่บางคนก็แบบเฮ้ยเรื่องมันใหญ่เกินแน่ ก็ต้องคิดใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะก็ถ้าเกิดว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะเก้าไม้ค่ะเขาเบื่อกับอะไรที่มันต้องคาราคาซังนะคะ แฮงแมนค่ะ ความคิดของเขานะคะเขายังไม่อยากที่จะ จากคุณไปนะแต่ตัวเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนด้วย ต้องบอกอย่างนี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะถ้ามีเป็นแบบในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนเขายังไม่อยากที่จะจากคุณไปนะคะยังอยากที่จะรู้ความเป็นไปเป็นมาของตัวคุณอยู่คิดถึงก็มาหาหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะแต่ยังไม่ได้อยากมีความชัดเจนแบบ girlfriend boyfriend อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ เรื่องราวที่มันคาราคาซังปัญหาที่มันคาราคาซังค่ะ เขาเหมือนไม่ค่อยอยากที่จะพูดถึงอ่ะ ออกแนวหนีปัญหาก็ได้นะคะไม่อยากที่จะพูดถึงไม่อยากที่จะสะสาง อะไรแบบนี้นะ นี่ก็คือความคิดของเขานะ กวางขอดูหน่อยค่ะว่ามุมมองที่เขามีต่อเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะ <laughs> 9 ดาบเครียดค่ะ7 ดาบค่ะกลัวที่จะเข้ามาเนอะกลัวค่ะกลัวที่เข้ามานะคะ3ถ้วยค่ะ นะแล้วก็7ถ้วยค่ะ มุมมองที่เขามีต่อเรานะคะ เหมือน เขาคิดว่าเราอะ ยังคงเครียดเรื่องราวของเขาอยู่ก็ได้นะ เรื่องราวของเขาอยู่หรืออาจจะไม่ให้อภัยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยกล้าๆกลัวๆในการที่จะเข้าหาคุณนะ แล้วก็สิ่งที่เขามองเห็นอีกอย่างนึงเขามองว่าเวลาที่คุณอยู่กับเขาอะ คุณน่ารักมากเลยอะคุณแบบมีความเป็นกันเองนะคะพูดคุยแบบอย่างเข้าใจเขานะคะสนุกสนานมีชีวิตชีวา มีความสบายใจ นะคะเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอยากได้ นะเขาอยากว่าพอมาคุยกันปุ๊บสบายใจอ่ะเธอจ๋า ไม่ใช่แบบมาคุยกันปุ๊บทะเลาะกันอีกแล้ว ไม่มีใครอยากอยู่ในสภาพนั้นจริงไหมคะ นะตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะคุณยังเป็นคนที่ตรงสเปคตรงจิตตรงใจเขาอยู่นะคะ7ถ้วยคือเหมือนแบบ เป็นคนในฝันน่ะอุดมคติหรือไม่นะคะไพ่อาจจะบอกว่าช่วงนี้เขาฝันถึงคุณบ่อยก็ได้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ข้อความต่อกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ขอดูไพ่ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณแล้วไม่ได้บอกนะคะ1ใบแล้วนะคะ2ใบ3ใบนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่า คุณเนี่ย คือที่หนึ่งในใจเขาเลย นะเมื่อกี้เหมือนที่ไพ่ทาโร่บอกเลยไพ่ข้อความเนี่ยเหมือนที่ไพ่ทาโร่บอกเลยว่าณตอนนี้คุณคือคนที่อยู่ในใจเขา เขาอาจจะทำงานไปแล้วสักพักเอ้ย คุณแวบขึ้นมาในสมองเคยเป็นไหม <laughs> เคยเป็นไหมนั่นแหละนะคุณกำลังเอฟเฟกกับเขาอยู่นะตอนนี้นะคะ นะแล้วก็ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ น่ารักนะคะมีเสน่ห์นะ ต่อมานะคะแล้วก็เขาเนี่ยชอบในการพูดคุยกับคุณค่ะ นี่ I enjoy talking to you นะคะก็เหมือนที่ไพ่ทาโร่บอกเลยเนอะมันไปในทิศทางเดียวกันแสดงว่า confirm ได้แล้วแหละว่า statement นี้คือ true แน่นอนนะคะ เขาชอบในการที่อยู่กับคุณใช้เวลากับคุณคุณคือความสบายใจของเขานะคะ คราวนี้เรามาเปิดไพ่ นางฟ้าดีกว่านะคะ ขอไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะ หนึ่งใบ ใครที่กำลังรอการติดต่อกลับนะคะแบบ อาจจะแบบห่างๆกันมีโอกาสที่เขาจะติดต่อ กลับมาหาคุณภายใน next week นะคะก็คือ อาทิตย์หน้าประมาณอาทิตย์หน้านะคะไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ประมาณอาทิตย์หน้า ก็คุณดูเวลาไหนก็นับไป เนาะนับไปนับเวลาไปจากเวลาที่ดูนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันคุ้มค่ามันคิดว่าถ้าคุณคิดว่ารู้สึกว่าอยากที่จะไปต่อ take action เลยค่ะไม่จำเป็นต้องรอให้เขามานะไม่จำเป็นต้องรอให้เขาติดต่อกลับมาเราอาจจะเป็นคนที่ติดต่อกลับไปหาเขาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะรู้ความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับเขานะคะการติดต่อกลับมาของเขาเนี่ยอาจจะภายใน1เดือนเนาะนะไม่ next week ก็แบบภายใน next month นะคะ1เดือนหรือว่า ภายในเดือนนี้แหละนะคะประมาณนี้นะ นี่ก็คือเรื่องราวของไพ่นางฟ้านะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะ